สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน ช่อง Future You 1111 ก็มีเรื่องราวพลังงานของคนสองคนนะคะ ที่พลัดพรากห่างไกลจากกัน แล้วก็ถ้าเขาเป็นคนที่คุณอยากรู้ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไง ถ้าคุณมีความรู้สึกอยากรู้เรื่องราวของคนคนนั้นของคุณ คลิปนี้ก็อาจเป็นเรื่องราวของคุณนะคะ เรื่องราวนี้อาจเกิดขึ้นในอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต ถ้าเรื่องราวเหล่านี้ยังไม่เกิด ก็สามารถเกิดขึ้นได้ภายในระยะเวลา 3-6 เดือนนะคะ คนที่คุณถามถึงคนนี้ เขาเป็นคนที่พลัดพรากห่างไกลจากคุณ ไม่ว่าจะเหตุผลใดก็ตาม เขาอาจต้องย้ายไปทำงานต่างประเทศ หรือเขาอาจต้องกลับไปบ้านหลังจากที่เรียนจบ หรือไม่เขาก็อาจต้องย้ายบ้านไปอยู่ต่างประเทศ หรือเขาอาจกำลังไปเรียนต่อต่างประเทศ หรืออาจเป็นไปได้ว่าคุณและเขามีความไม่เข้าใจกัน จึงจำเป็นต้องแยกย้ายกันไปใช้ชีวิต เติบโตในเส้นทางของตัวเอง หรือไม่พวกคุณทั้งคู่อาจถูกครอบครัวบังคับให้เลิกลากัน หรือไม่งั้นพวกคุณสองคนอาจมีเหตุผลบางอย่างที่ต้องแยกจากกันใดๆก็ได้ คุณและเขาต่างก็ต้องเดินกันคนละเส้นทาง ที่มีแต่ความมืดมน แต่ว่าพวกคุณทั้งสองก็ต้องจำเป็นเดินหน้าต่อไปตามเส้นทางของคุณ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ ไพ่บอกว่าเขารักคุณเป็นรักแท้ที่ไม่มีเงื่อนไข แม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่กับคุณ แม้ว่าจะเกิดมีเรื่องราวสถานการณ์ใดๆก็ตาม ความรักที่มีต่อคุณก็จะยังคงเป็นเช่นนั้นเสมอ ความรักของเขาอบอุ่นอ่อนโยนและซื่อตรงต่อคุณเสมอ จิตวิญญาณของคุณและเขาผูกพันกันอย่างมาก คุณโชคดีมากที่ได้รับความรักจากเขา เขาหวังอยู่ตลอดเวลาว่าความรักที่มั่นคงนี้จะนำพาเขาให้ได้กลับมาหาคุณอีกครั้ง ไม่ว่าคุณและเขาจะอยู่ห่างกันไกลแค่ไหนก็ตาม รักแท้ก็จะยังคงเป็นรักแท้ตลอดไป ไม่ว่าในที่สุดแล้ว พวกคุณสองคนจะได้กลับมาพบกันหรือไม่ก็ตาม แม้พวกคุณจะแยกจากกัน แต่ความรักที่อยู่ในใจของพวกคุณสองคน จะเป็นความหวังและเป็นแรงบันดาลใจให้คุณทั้งคู่ มีชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างมีความสุข ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ใดๆขึ้นก็ตาม ในเรื่องราวความรักของคุณและเขานี้ ความรักของพวกคุณสองคน อาจยังไม่เป็นที่รับรู้ของผู้คนทั่วไป แต่ความรักนี้เอ่อล้นอยู่ภายในใจของพวกคุณทั้งคู่ คุณและเขาต่างก็รักกัน มั่นคงไว้ใจและเชื่อมั่นในความรักที่มีให้กัน เมื่อความรักคือเรื่องของความรู้สึกของคนสองคน ดังนั้น ไม่ว่าผู้ใด ก็ไม่สามารถทำลายความรู้สึกดีๆที่คุณและเขาต่างมอบให้กันและกันได้ พวกคุณสองคนต่างก็ใช้ชีวิตโดดเดี่ยวอย่างมีความสุข เพราะต่างฝ่ายต่างก็มีความรักที่มั่นคงของอีกฝ่ายอยู่ภายในใจ ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ใดขึ้น พวกคุณสองคนก็จะไม่ทุกข์ไม่เศร้า เพราะความรักเป็นอันขาด เส้นทางอันโดดเดี่ยวอ้างว้างและเหน็บหนาวยาวไกลนี้ ไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดจบลงเมื่อไหร่ คุณและเขาต่างก็รู้ดีว่า นี่คือหนทางที่ต้องเดินไปคนละเส้นทางกัน จักรวาลและโชคชะตาจะคอยเอาใจช่วยให้คุณผ่านจุดสิ้นสุดของช่วงเวลาที่แยกจากกันให้ได้ คุณต้องมีแรงฝ่าฟันและผ่านพ้นให้ได้อย่างมากที่สุด เพราะคุณกำลังเข้าใกล้จุดสิ้นสุดแล้ว ความยากลำบากในเส้นทางที่มีเพิ่มมากขึ้นจนเหมือนคุณและเขากำลังจะหมดแรง ในขณะที่สิ่งดีๆและการเปลี่ยนแปลงของวัฏจักรกำลังใกล้เข้ามามากขึ้น ความทุกข์ความสุข ไม่อยู่คงที่ เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพราะไม่มีสิ่งใดจะคงที่ตลอด จักรวาลและโชคชะตากำลังจะนำเส้นทางใหม่เข้ามาสู่ชีวิตของพวกคุณ คุณและเขากำลังพยายามเดินในเส้นทางของแต่ละคนอย่างดีที่สุด ชีวิตของพวกคุณจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ เกินความคาดหมายของคุณและเขามาก เขาจะวิ่งกลับมาหาคุณอย่างเร็วที่สุด พวกคุณสองคนจะมีความสุขอย่างมาก เรื่องราวสถานการณ์ต่างๆ จะเปลี่ยนแปลงไป อุปสรรคสิ่งกีดขวางต่างๆ จะคลี่คลายและเป็นไปในทางที่ดีขึ้น ไม่ว่ายังไงก็ตาม ทั้งคุณและเขาจะวนกลับมาหากันครั้งแล้วครั้งเล่าไม่ว่าจะจากกันไปไกลแค่ไหนก็ตาม ความหวังจะเป็นจริงขึ้นมาได้ ในการกลับมาพบกันครั้งนี้ พวกคุณสองคน จะเปลี่ยนไปจากเดิม ทั้งคุณและเขาต่างก็จะกลายเป็นตัวตนในเวอร์ชั่นที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม และไม่ว่าสถานการณ์ปัญหาใดจะเข้ามาหาคุณทั้งคู่ พวกคุณสองคนจะรับมือและจัดการได้ทุกเรื่องราว ความรักครั้งนี้ทรงพลังอำนาจ และกำลังจะอยู่ในจุดที่สูงที่สุด มีความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะถูกส่งตัวกลับมาทำงานใกล้ๆคุณ หรือไม่เขาก็อาจเรียนจบแล้วแล้วกลับมาอยู่บ้านใกล้ๆคุณ หรือเขาอาจจะย้ายกลับมาอยู่ประเทศเดียวกันกับคุณก็ได้ ไม่ว่าคุณกับเขาจะห่างกันแค่ไหน ความแข็งแกร่งของความรัก จะนำพาพวกคุณกลับมาพบกันครั้งแล้วครั้งเล่าอยู่เสมอ ถ้าหากคุณได้เยียวยาบาดแผลและปมในอดีตในวัยเด็กของคุณ ให้อภัยพ่อแม่และผู้ใหญ่ที่เลี้ยงดูแลคุณมา คุณจะได้พบว่าชีวิตรักของคุณจะได้รับผลดีขึ้นอย่างมาก ขอให้ให้โอกาสให้อภัยทุกเรื่องราว ให้อภัยทุกสถานการณ์ ให้อภัยทุกคนที่อยู่เกี่ยวข้องกับความรักของพวกคุณทั้งสองคน และให้โอกาสความรักครั้งนี้ มีความเป็นไปได้ที่เด็กๆอาจเข้ามามีส่วนในความรักความสัมพันธ์ของคุณ ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาอาจจะได้ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเด็กๆ คุณอาจกำลังตั้งครรภ์ หรือคุณอาจจะต้องรับเลี้ยงดูแลหลานของคุณก็ได้ ความสงบสุขจะเข้ามาแทนที่ความขัดแย้งทั้งหลาย สถานการณ์วุ่นวายทั้งหลายกำลังจะจบสิ้นลง ขอให้คุณยึดความสงบสันติเป็นแนวทางที่จัดการกับทุกเรื่องราว ประนีประนอมกับทุกๆคนทุกๆเรื่องราว หาหนทางที่วินวินด้วยกันทุกฝ่าย ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Future You 1111 ด้วยนะคะ